สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ แกะและจุนสองเพื่อนรักที่คบกันมาตั้งแต่ประถม โดยบ้านทั้งสองคนอยู่ไม่ห่างกันมาก เพียงแค่ถัดไปจากบ้านป้าเป้าแค่หลังเดียว ทั้งสองเป็นหัวโจก ที่ชอบก่อความวุ่นวายทั้งในหมู่บ้านและในซอย ไม่ว่าจะติดเงินค่าขนม ติดเงินค่าเกม แต่ไม่ว่าป้ารัฐที่จะเป็นเจ้าของร้านขนม จะดุจะว่ายังไง ทั้งสองก็ไม่ยอมจ่ายเงินอยู่ดี บางทีก็มักจะโดนพ่อของจุนตีทั้งสองคน เพราะชอบทำตัวดื้อ โดยพ่อเอกจะรักแกะเพื่อนรักของจุนราวกับเป็นลูกชายอีกคน วันนั้นเป็นวันพฤหัสที่2ของเดือนตุลา ทั้งสองได้โดดเรียนไปตกปลากันตามประสาเด็ก โดยเจ้าแกะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเกเรกว่าเจ้าจุน เขามักจะชวนหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆ และทำให้จุนทำตาม โดยในวันนั้นด้วยความที่อยากตกปลามาก แกะก็ได้มีความคิดแปลกๆ ที่จะชวนจุนไปขโมยเบ็ดของสามีป้ารัฐ โดยทำเป็นไปซื้อขนมและชวนคุย เมื่อได้จังหวะก็ขโมยมาทันที จากนั้นทั้งสองก็ตรงดิ่งไปที่แม่น้ำที่ไกลจากโรงเรียนประมาณ2 กิโล เมื่อไปถึงทั้งคู่ก็ดีใจมากที่ขโมยมาได้สำเร็จ แต่ไม่ทันไร ทั้งคู่ก็สังเกตขึ้นได้ว่าไม่มีเอ็นตกปลา มีเพียงด้ามมันเท่านั้น แกะได้บอกกับจุนไปทันทีว่า เฮ้ย ไอ้จุน มึงปั่นจักรยานไปบ้านมึงหน่อยดิ และเอาเอ็นตกปลาของพ่อมึงมาด้วย พ่อมึงไม่ว่าอะไรหรอก จุนก็เห็นดีเห็นงาม และรีบปั่นจักรยานไปบ้านตัวเองทันที เมื่อเขาปั่นจักรยานกลับไปถึงบ้าน สิ่งแรกที่พูดกับพ่อเลยก็คือ พ่อเอ็นตกปลาอยู่ไหน ไอ้แกะมันขอ ตาเอกพ่อของจุนก็หันหน้ามามองด้วยความงงและพูดขึ้นว่า มึงสองคนไม่ได้ไปเรียนกันอีกแล้วเหรอ จุนก็เลยโกหกและบอกไปว่า วันนี้มีเรียนแค่ครึ่งวัน เพราะครูแต่ละคนมีประชุมด่วน ตาเอกพ่อจุนก็ไม่ได้ว่าอะไร และยังบอกว่า เอางี้ เดี๋ยวพ่อไปด้วยจะได้สอนพวกเองไปในตัว แกะก็ดีใจและกลับไปที่แม่น้ำพร้อมกับพ่อเอก ทั้งสามนั่งตกปลากันไปได้สักพักใหญ่ และเป็นจังหวะเดียวกันที่พ่อเอกกำลังเย่อปลาตัวใหญ่อยู่ และเมื่อลากมาถึงฝั่ง พ่อก็ได้ตะโกนให้จุนลูกชายลงไปด้านล่าง เพื่อดึงปลาขึ้นมา แต่ตอนนั้นสายตาของพ่อเอกดันไปเห็นเหมือนมีเงาดำๆกำลังซุ่มมองอยู่ เขาเลยตะโกนลงไปว่าไอ้จุนอย่าเพิ่งลงไป จังหวะเดียวกันนั่นเองไอ้จุนก็เหมือนโดนอะไรบางอย่างลากลงไปในน้ำพร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือ ทั้งพ่อและแกะก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าก็เลยรีบวางเบ็ดและพ่อก็กระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยลูกชายขึ้นมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันไวมากจนแกะทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนตัวสั่นและกลัวกับสิ่งที่เจอ เมื่อขึ้นมาได้จุนก็สำลักน้ำออกมาแต่ที่แปลกคือพ่อกลับไม่ขึ้นมาด้วยและเงียบหายไปในน้ำปล่อยให้ทั้งสองยืนกลัวกันอยู่ เมื่อแกะตั้งสติได้จึงรีบปั่นจักรยานไปขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น เวลาผ่านไป2 ชั่วโมงตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็ได้พบเจอศพของพ่อเอกแต่ร่างนั้นกลับลอยไปติดแหของชาวบ้าน ที่ไกลจากจุดที่ลงไปช่วยประมาณ600 เมตร แกะกับจุนก็ได้แต่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อเอกเสียชีวิต เวลาผ่านไป เมื่อถึงงานศพของพ่อหลวงพ่อที่นั่นก็ได้บอกกับตัวจุนว่าจริงๆแล้วมันเป็นเวรกรรมกรรมใครกรรมมัน พ่อของเองนั้นดันไปช่วยจึงทำให้ตัวเขาต้องมาตายแทนเองแต่เองก็อย่าไปคิดมากอะไรเพราะเอกเต็มใจที่จะช่วยเองจุนได้ยินแบบนั้นจากหลวงพ่อก็ร้องไห้ออกมาทันที และตั้งแต่วันนั้นจุนก็ทำบุญให้พ่อในทุกๆวัน 5 ปีต่อมาแกะได้ย้ายไปเรียนที่กรุงเทพส่วนจุนเองก็กลายเป็นเด็กที่เข้มแข็งขึ้นตั้งใจเรียนมากขึ้น โดยมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่โรงเรียนของจุน กำลังทาสีที่อาคารเรียนและตอนนั้นเป็นช่วงพักกลางวัน ที่เด็กๆจะออกไปวิ่งเล่นหรือกินข้าวที่โรงอาหาร จังหวะนั้นจุนได้ไปยืนอยู่ตรงที่นั่งใต้ร้านที่คนงานกำลังทาสีอยู่ จู่ๆเชือกที่ผูกนั่งร้านเอาไว้ดันขาด จึงทำให้เหล็กบางส่วนได้ตกลงมา แต่แล้วก็เหมือนมีอะไรมาผลักเจ้าจุน ทำให้เขานั้นรอดจากเหตุการณ์อันตรายนี้มาได้ แรกๆจุนเองก็คิดว่าอาจจะเป็นสัญชาตญาณของเขาเองจึงทำให้รอดมาได้ และมีอีกเหตุการณ์ที่น่าแปลกและน่าจะชัดเจนกว่าก็คือ ตอนนั้นตอนที่จุนโดนครูใช้ให้ไปเสียบปลั๊กตู้ดื่มน้ำจุนกำลังเอาปลั๊กไปเสียบแต่เขากลับได้ยินเสียงคนกระแอมดังมากจึงทำให้จุนเองต้องสะดุ้งโหยง เพราะเสียงนั้นเป็นเสียงของพ่อเอกอย่างแน่นอน เมื่อหันไปก็ไม่เจอกับอะไรแต่สิ่งเดียวที่เห็นคือปลายของปลั๊กมันเปียกน้ำและสายไฟก็เปื่อย จุนรีบวางและให้ครูมาดูทันที จุนเองเริ่มเอะใจแล้วว่า เหตุการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นนั้น อาจจะเป็นพ่อของเขาต้องมาช่วยอย่างแน่นอน หลายวันต่อมา หลังจากที่จุนกลับมาจากโรงเรียนและอาบน้ำกินข้าวเรียบร้อย พร้อมที่จะนอน จุนได้สังเกตเห็นปลายเท้า มีชายคนหนึ่งกำลังกอดเข่าร้องไห้อยู่ ด้วยความสงสัยและคิดว่านั่นต้องเป็นพ่ออย่างแน่นอน จึงทำให้เขาพูดออกไปว่า พ่อครับ นั่นใช่พ่อไหม เมื่อเงยหน้าขึ้นมาจากมุมมืด ก็ปรากฏเป็นหน้าของพ่อเอกจริงๆ แต่เป็นใบหน้าที่เขียวช้ำ บวมน้ำจนแทบจำไม่ได้ แต่จุนก็ไม่ได้กลัว เพราะไม่ว่ายังไง พ่อเอกก็ยังเป็นพ่อของเขาอยู่เหมือนเดิม สักพักก็มีเสียงเข้ามาในหัวของจุนว่า พ่อต้องไปแล้ว เขาไม่ให้พ่ออยู่แล้ว พ่อรักลูกนะ จุนก็งงว่าเสียงนั้นลอยมาจากไหน และที่พ่อพูดคืออะไร และแล้วจุนก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้น ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้ เหตุการณ์หลายๆอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นปกติกับเจ้าจุน และจุนเองก็ยังคงทำบุญ และนึกถึงพ่อของเขาอยู่เสมอ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ